Der Gürtel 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 เข็มขัดครับ รองเท้า der Schuh der Schuh แต่ส่วนใหญ่รองเท้ามันต้องอยู่เป็นคู่ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น die Schuhe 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 อ่าเขาจะไม่ออกเสียงเป็นเฮอนะฮะ มัน มันเป็นแบบถูกต้องเกินไปว่าตัวฮานี่มันไม่ค่อยไม่ออกเสียงนะ เป็นเหมือนเป็น Schuhe เออเออนะมากกว่า Schuhe รองเท้านะครับ ถ้ามีหลายข้างก็ต้องเป็น Schuhe ข้างเดียวเป็น der Schuh บูทครับ เป็น der Stiefel der Stiefel der Stiefel ก็เหมือนกันต้องอยู่เป็นคู่เป็น die Stiefel ต่อไปครับ ถุงเท้า der Strumpf der Strumpf der Strumpf ถุงเท้ามันก็อยู่เป็นคู่เหมือนกัน ก็มักจะเห็นว่าเป็น Strümpfe Strümpfe ต่อไปเสื้อด้านใน เสื้อซับใน das Unterhemd das Unterhemd Unterhemd กางเกงใน die Unterhose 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 ต่อไปนะ เป็นคำว่า กระโปรงตัวข้างในนะครับ เป็น der Unterrock Unterrock ถอดเสื้อ เราก็คนเราเสื้อผ้าก็ต้องใส่และถอดนะถอดเสื้อเป็น sich ausziehen sich ausziehen ใส่เสื้อเป็น sich anziehen sich anziehen.